สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่ใครคนนั้นของคุณ คนรักของคุณนะคะ ดูซิว่าพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของเขาตอนนี้ ที่มีให้กับคุณตอนนี้ เขาคิดยังไง นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่า คลิปนี้มันจะตรงกับของคุณไหม ขอพลังงานครูบาอาจารย์เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้โอ้โห ยอดเยี่ยมมากค่ะ คุณนิ่ง นิ่งอยู่แบบสวยเลิศเชิดหยิ่ง อยู่ในมุมของตัวเอง สง่างามอยู่ในมุมของตัวเอง คุณรู้สึกว่าตัวคุณเอง สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องความมั่นคงตัวเองมากกว่า รู้สึกว่าความรักรักนะ แต่ก็จะให้คิดที่จะทำอะไรไหมไม่ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณเองมากๆ ตอนนี้ตัวคุณเองน่าจะมีกำแพงในเรื่องความรัก เพราะรู้สึกว่าการมีความรัก มันพังอ่ะ มันพังไม่เป็นท่า เต็มด้วยแต่อุปสรรคปัญหา แต่การอยู่กับตัวคุณเองคุณรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ เพราะรู้สึกว่าพลังงานความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ และรู้สึกมันเป็นความรักที่ toxic เพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่นิ่งกับตัวคุณเอง แล้วเลือกที่จะมีกำแพง คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่เหมาะกับความรักไหม เข้ามาก็เป็นความรักที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็เป็นพลังงานที่ทำให้คุณจะต้องรู้สึกว่ามันทรมานอะรักก็อยู่ตรงนั้น ทุกข์ก็อยู่ตรงนั้น คุณเลยเลือกที่จะจบจะพังมันไป แต่บอกได้เลยนะคะคำว่านิ่งของคุณเชื่อว่ายังคิดถึงและก็ยังตัดไม่ขาด แต่คุณก็รู้สึกว่าพังมันดีกว่า อยู่ไปมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะ ดูซิว่าพลังงานของเขาคนนั้นของคุณตอนนี้ อารมณ์เขาเป็นยังไงนะคะ อารมณ์ของเขาเป็นยังไงตอนนี้นะเขาก็รู้สึกว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองนะ เขาน่าจะเครียดอะค่ะ เขาน่าจะเครียดกับชีวิตของเขาความมั่นคงหรือครอบครัวของเขา ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ตอนนี้ทุกอย่างมันดูจบไปแล้วค่ะ ชีวิตของเขานะ น่าจะคนที่เขารักคนที่เขายังมั่นคงอยู่ด้วยตอนนี้ ตอนนี้เขาเครียดมากเลยค่ะ มันยังอยู่ในใจเขาอยู่เลยอะความรู้สึกรักและมั่นคงกับคนคนนั้น แต่ตอนนี้มันได้จบกันไปแล้ว แต่เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากให้มันจบอะเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาไม่อยากให้ทุกอย่างมันพัง มันจบมันพังอะค่ะ ความรู้สึกเขา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขารู้สึกว่ายังรักยังมั่นคง แล้ว ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาวุ่นวายใจมากเลยนะคะ แล้วก็เครียดมากเลยอะ น่าจะมีความขัดแย้งอะไรกัน พลังงานของคุณมันก่อนหน้านั้นมี Tower อาจจะมีเรื่องอะไรที่มีปัญหากันขัดแย้งกันอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อย่างไม่ทันตั้งตัวก็ได้ ทุกอย่างมันก็เลยจบ แต่ว่ายังรักกันมากๆอยู่นะคะ พลังงานของเขา เขายังรู้สึกว่าเขายังรัก เขาค่อนข้างวุ่นวายใจมากเลยค่ะ อารมณ์ของเขาตอนนี้นะคะ ยังรักอยู่เลยอะไม่อยากจบอะถ้ามันจบไปแล้วคือไม่อยากจบอะค่ะ ดูซิว่าอารมณ์ของเขาตอนนี้เขา คิดกับคุณยังไง เขาคิดกับคุณยังไงตอนเนี้ย โอ้ยคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะเป็นคนที่ใจดีกับเขามากๆ เคยคาดหวังที่จะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน หรือบางคน ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันแล้วบางพลังงาน แต่น่าจะมีปัญหาขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้น ที่ทำให้กันต้องจบ เขายังรักคุณอยู่ค่ะ บอกได้เลยว่าเขายังรักคุณอยู่ ยังมั่นคงกับคุณอยู่ แต่เพียงแต่ตอนเนี้ย เขาไม่ได้ปล่อยนะ แต่เขาเพียงแต่เขายังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองพลังงานคุณก่อนหน้านั้น คุณน่าจะมีกำแพงกับเขา เหมือนคุณ พยายามที่จะไม่เปิดใจ หรือตัวคุณค่อนข้างที่จะ ระวังตัว เพราะรู้สึกว่าเสียความรู้สึกกับความรักครั้งนี้มากๆ เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองแล้วก็ระวังตัวมากๆ เหมือนคุณรักตัวเองอะคุณอยู่ในมุมของคุณอะตอนนี้นะ ยังไงเขาก็ยังมีหวังนะคะ กับความรักครั้งนี้กับคุณ เขายังมีความหวัง บางพลังงาน มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ไหม กับความรักครั้งนี้ไหม นอกเหนือจากคุณ เขาไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมคะ ทุกอย่างมันเลยต้องจบ ตัวคุณเองเหมือนกับรู้สึกว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือ มันเป็นอะไรที่ คุณก็รู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่เขาไปดึงเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ดูซิว่าพลังงานของคุณมันเป็นไปในรูปแบบไหน คุณเป็นทางเลือกหรือเป็นตัวจริง แต่บอกได้เลยว่าเขายังรักและต้องการคุณอยู่ ยังต้องการคุณมากๆค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้มอบความยุติธรรมให้แก่กันและกัน เขารู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่มากๆเลยอะ เขารู้สึกว่าคิดมาดีแล้วอะ ผลกรรมที่ได้รับตอนนี้มันเป็นผลการกระทำของเขา ซึ่งเขาไม่น่าที่จะทำแบบนั้นกับคุณ ทำให้คุณต้องเสียใจ ทำให้ทุกอย่างมันจบลง นั่นคือผลของการกระทำของเขา เขาคิดแบบนั้นนะคะ เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจ และยังเสียดายคุณ ไม่อยากจะให้ความรักครั้งนี้มันจบอะค่ะ ตัวเขาเองนะ เขารู้สึกเสียใจและรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เขาแอบทำอะไรลับหลังคุณ เขาทำอะไรให้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไว้วางใจเขาตอนเนี้ย แต่ยังไงก็ตามเขาอยากมาหาคุณค่ะ เขาแอบคิดแอบวางแผนที่จะเข้าหาคุณ เขายังต้องการที่จะไปต่อกับคุณ อยากใช้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยกัน ตอนนี้เรื่องของคุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเลยอะ เขาอยากเอาชนะกับความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ต่อให้ความรักครั้งนี้ เขาทำพลาดไป ทำให้ทุกอย่างมันต้องจบต้องพัง ทำให้คุณต้องเสียใจกับผลการกระทำของเขา แต่บอกได้เลยว่า เขารู้สึกแย่ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณ คุณยังเป็นอะไรที่เขาคิดวนแต่เรื่องของคุณอยู่นั่นน่ะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ คิดวางแผนอยู่ค่ะว่าจะมาหาคุณยังไง จะกลับเข้ามายังไง ถึงจะทำให้ความรักครั้งนี้มาเริ่มต้นใหม่กันได้อีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่าแนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง แนวทาง <laughs> เอาเลยนะคะ กระเด็นออกมา ยังรักกันค่ะ ยังเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้อยู่มากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวคุณเองยังจะ อยากจะไปต่อกับเขาไหม ตอนนี้บอกได้เลยคิดถึงคุณหนักมากค่ะ คิดถึงคุณหนักมากตอนนี้ คุณก็น่าจะนิ่งใส่เขาแบบสุดๆ เขาก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไง ยังรักเขาอยู่ไหม เพราะตัวคุณน่าจะนิ่งใส่เขามากๆ แต่บอกได้เลยนะคะ ถ้าเป็นรัก 2-3 คน เขายังรักคุณ เขายัง ต่อให้มันจะเป็นยังไงก็ตามตอนเนี้ย เขายังรักและคิดถึงคุณมากๆ อาจจะนิ่งใส่กันไม่ได้แสดงออกอะไร ให้แก่กัน แนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ปล่อยกัน แต่ก็ไม่ได้กล้า รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้กล้าที่จะเข้ามา เห็นคุณค่ากันและกันค่ะ ยังเป็นครอบครัวยังมีความมั่นคงไม่ได้ปล่อยครอบครัว ถ้าใครคนนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นมือที่3หรือแอบคบแอบคุย เขายังมั่นคงกับครอบครัวเขานะคะ เขายังแต่คุณน่ะ ถ้าใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่แอบคบแอบคุย ต่อให้เขาจะรู้สึกว่า รักและ มีความหลงเสน่ห์หลงไหลในตัวคุณมากแค่ไหน แต่เขา มั่นคงกับครอบครัวเขานะคะ ก็ พลังงานหน้าไพ่มันออกมาแบบนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่ใครจะเป็นพลังงานใดก็ตาม แนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่คือเนื้อคู่โชคชะตาที่จะต้องได้มาเจอกันแบบนี้ พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันค่ะ มันมีความมั่นคง สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเป็นครอบครัว ถ้าใครคนนั้นเขามีครอบครัวเขาเลือกครอบครัวเขานะคะ ต่อให้จะบอกว่ารักคุณมากยังไงก็ตาม แต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันแล้ว สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับพลังงานไพ่หน้านี้ มันถึงช่วงจังหวะเวลาดีๆของพวกคุณรอยยิ้มของครอบครัว ความเป็นพ่อแม่ลูกของกันมันยังมั่นคงอยู่มากๆ ต่อให้สถานการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมามันจะแย่แค่ไหน แต่มันถึงช่วงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาหากัน เพราะพลังงานความเป็นเนื้อคู่ การเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ความมั่นคงซึ่งกันและกัน เห็นเลยค่ะว่าจะได้มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ จากพลังงานหน้าไพ่ มันยังเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน มันยังเห็นถึงความมั่นคงในความรักครั้งนี้อยู่ เพราะการที่ไม่มีกันรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ไม่มีใครเติมเต็มกันได้ ไม่มีใครมาเติมเต็มความรู้สึกนี้ได้ ก็เลยต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้กลับมา เป็นครอบครัว เป็นความมั่นคง ซึ่งกันและกัน เนี่ยค่ะ เหมือนกับ ใคร ที่เป็นรักในทางเลือกแอบคบแอบคุยพวกคุณจะหลุดพ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่นี้เหมือนเขามั่นคงกับครอบครัวของเขา แล้ว ตัวคนที่แอบคบแอบคุยเป็นมือที่สามจะได้มีระยะห่าง แล้วตัวคุณจะไปหาความมั่นคงอนาคตให้กับตัวคุณเอง คุณจะหลุดพ้นจากความรักครั้งนี้ แต่ถ้าพวกคุณเป็นครอบครัวกันแล้ว พวกคุณจะกลับมามีความมั่นคงเป็นครอบครัว แล้วมีอนาคตไปข้างหน้าด้วยกัน นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นี้ ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานตรงกับของท่านใดไหม เชื่อได้เลยค่ะว่าพลังงานไพ่หน้านี้ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เป็นคนที่เขาเลือก แต่ถ้าใครเป็นมือที่สามเข้าไปเป็นแอบคบแอบคุย ต่อให้จะรักกันมากแค่ไหน เขาก็เลือกความถูกต้อง เขาก็เลือกครอบครัว เพราะฉะนั้น ความรักครั้งนี้คนที่แอบคบแอบคุย คุณจะต้องได้หลุดพ้นออกไปจากจุดนี้ แล้วก็มีระยะห่าง ต่อให้จะรักกันมากแค่ไหนก็ตาม มันเป็นความรักที่ต้องรอคอย เป็นการที่เขาจะต้องตัดสินใจ จากพลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกับช่อง Money Gold Tarot เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่องด้วยนะคะ ให้กับผู้อ่านด้วยนะ ผู้อ่านขอขอบคุณกับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ กับช่องนี้นะคะ